ไปลุ้นกันต่อเลยละกัน โอ้โห ดาวินชีเบิ้ลสอง โอ้โห เหลือจะ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้น แอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวัน ถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ หนึ่ง เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง สาม เท่ากันเลย แพ็ค เอ็ม วี ไอ พี แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า หก ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny เกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดตั๋วกาชาฟรีแล้วกัน ซึ่งเป็นตั๋วครบรอบ สิบเอ็ด ปีนั่นเอง หลังจากที่เขามีการแยกตู้เข้ามาก็เลยทำให้ผมแบบลังเลมากๆ ว่าจะเปิดตู้ไหนดี ระหว่างสายว่องไวไหวพริบหรือว่าสายพลังตอนนี้ผมก็ตัดสินใจได้แล้วแหละ ว่าผมจะเปิดตู้ไหนดี ซึ่งหลายๆ ไอ ดี ของผมก็เล่นทาง combo แร่หนืดอยู่แล้ว หลักๆ แล้วที่เราต้องการคือตู้ของสายพลัง และตู้ของสายพลังมีโอกาสที่จะได้เรนเจอร์เจ้าตัวของโคนี่เจ้าสาวด้วย ก็ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า ผมไม่เคยเห็นใครเปิดได้เลย แต่ที่แน่ๆมันน่าจะมีแหละมาหน่อย ผมขอหน่อยเถอะ งบในวันนี้ที่เราตั้งไว้ก็ไม่ต่ำกว่า สองพัน ใบมา สองพัน ใบถึงหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมรู้ว่าน่าจะถึงแน่นอนแหละ ขอหน่อย รอบนี้เราจะเปิดแบบสเปะสปะเลย เพราะว่ามันเป็นตั๋วฟรีนั่นเอง แต่ตอนนี้คือมันจะได้เปิดหรือเปล่ามา โบ๊ะ บ้า โอ้โห นี่ไง โอ้โห แต่ละตัวอมยิ้มองุ่นทีเล็กแซลลี่ โอ้โห นี่เปิดทีละสิบตัวนะเนี่ย โอ้โห มันอะไรขนาดนั้นรอบนี้ คือผมยังไม่เห็นวี่แววของตัวแบบเจนใหม่ๆเลย ที่ผมเห็นคือจะมีตัวเก่ากึกทั้งนั้นเลย แล้วก็ตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยมา จะได้เรนเจอร์ธาตุแสงหรือเปล่า มาหน่อย โอ้โห มากุโลมาแล้ว ตัวนี้ถือว่าโอเคเลย มันมีหรือเปล่าเรนเจอร์ธาตุแสงมันจะมีหรือเปล่าโอ้โหนักสู้ไซมอนแต่เท่าที่ผมเปิดมายังไม่เห็นแบบเรนเจอร์ร่าง ultra เลยส่วนใหญ่ก็จะเปิดได้แต่เรนเจอร์แปดดาวปกติหมดเลยอะก็เท่าที่ผมเปิดได้ก็จะมีเรนเจอร์ปกติหมดเลยไม่มีตัวไหนพิเศษเลยเดี๋ยวผมขอไปอ่านหน้าตู้หน่อยละกันอ่าเท่าที่ดูแล้วผมคิดว่าในนี้น่าจะมีแค่เรนเจอร์แปดดาวปกติเพราะว่าเขาบอกว่าอีเวนต์แปดดาวนี่ก็จะเป็นเรนเจอร์แปดดาวล้วนเลยไม่มีเรนเจอร์ ultra ด้วยรอบนี้ไม่เป็นไรเราอยากได้แค่เรนเจอร์ธาตุแสงเท่านั้นมาหน่อยโอ้โหทีเล็กตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ลูกกิ่งทาสีอีกแล้วโอ้โหเปิดคือมันมือมากๆผมไม่เคยเปิดรอบไหนที่มันมันมือขนาดนี้เลยเปิดแบบเหมือนเปิดสเปะสปะเลยรอบนี้ได้ตัวอะไรก็ได้อะผมไม่ต้องการด้วยซ้ำถ้าไม่ใช่แสงมืดมาหน่อยที่เหลือคือถ้ามันเหลือจากนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้เอาไว้เปิดทีละห้าสิบดีกว่าเพราะว่ามันมีภารกิจตรงนี้ด้วยก็คือถ้าเราเปิดครบห้าสิบครั้งมันน่าจะอ่าถ้าเราเปิดประมาณอุ้ยตัวใหม่โอ้โหสะดุ้งเลยถ้าเราเปิดประมาณ สี่ห้า ครั้งเขาน่าจะแจกเป็นกบแปดดาวกับกบ ultra มาผมว่ามันคุ้มมากๆตัวนี้คือตัว gen ใหม่อ่ะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวของปีที่แล้ว ถือว่าโอเคแหละมันก็ยังเป็นตัว gen ใหม่แต่ว่าโอ้โหนี่ไงมา gen เก่าแล้วเพิ่งชมไปโอ้โหมังกรตัวที่สองพังงาดมาแต่ไกลเลยจระเข้นี่ตัวเท่าไหร่ไม่รู้ผมคิดว่าจระเข้ผมน่าจะทำพีร้อยได้ในเดือนนี้ เอาหน่อยละเอาหน่อย ผมขอหน่อยเถอะแสงมืดมันมีหรือเปล่าเนี่ยยังไม่เห็นเลยโอ้โห เดี๋ยวเติมตั๋วเพิ่มหน่อยละกัน ผมคิดว่ามันน่าจะมีแหละสำหรับเรนเจอร์ธาตุแสงเพราะว่า ไอ ดี หลักของผมก็เปิดได้อยู่แต่ว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับดวงด้วยแหละผมก็ไม่รู้ว่ามันโอ้โหมันจะได้หรือเปล่าได้อัศวินชั้นสูงมา ได้เป็นโมจิโอ้โหมากุโร่มีอีกแล้วแต่ละตัวคือเป็นตัวที่แทบจะใช้งานไม่ดีแล้วมันจะมีบางตัวที่พอใช้งานได้แหละแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราเปิดได้กันก็น่าจะเป็นตัวย่อยทิ้งซะส่วนใหญ่เลยใครที่เปิดได้ตัวบินพวกนี้ผมว่าน่าจะพอเล่นได้อยู่ใครที่แบบเพิ่งสมัคร ไอ ดี มาแบบนี้ผมว่าเกิดแน่นอนคือถ้าเปิดได้บราวปุ๊บคืองดเลยแล้วก็เอา ruby เก็บสะสม ruby ไปเปิดเกียร์ก็ได้หรือว่าจะไปรอเดือนหน้าก็ได้ผมว่ายังไงก็เกิดถ้าใครที่สมัครในเดือนนี้ยังไงก็เก่งแน่นอนนี่โอ้โหได้แต่เรนเจอร์ตัวเก่าๆหมดเลยโอ้โหสายพลังคือมีเยอะจริงๆแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นเรนเจอร์ตัวที่แทบใช้งานไม่ได้ด้วยซ้ำ ไอดีนี้ก็อยากจะได้แสงมืดเหมือนกันมาหน่อยขอสักตัวหนึ่งโอ้โหเทพสุดโอ้โหเบิ้ลสองด้วย โอ้โหเหลือจะเชื่อจริงได้ทั้งสิบตัวแต่ดันออกแบบเบิ้ล มาหน่อยโอ้โหตั๋วกาชาจะหมดแล้วตอนนี้ยังไม่ได้ตัวดีๆกับเขาเลย มา รอบสุดท้ายถ้าไม่ได้ก็ต้องเสกตั๋วเพิ่มแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้อะผมว่ามันต้องได้แหละถ้าเปิดเรื่อยๆมันได้สักตัวหนึ่งอะมาหน่อยโอ้โหตอนนี้คือผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดแล้วแหละมันเป็นตู้เกลือชัดๆนี่ไงตัวเจนใหม่ออกมาแล้วโอ้โหนานๆทีจะออกมา สมชายบริการดโอ้โหแชมเปี้ยนม็อบ โอ้โหไดโนเสาร์โคนี่ โอ้โหเกลือมาเปิดกันต่อ มันมีหรือเปล่าเนี่ยผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันมีแสงมืดหรือเปล่าไหนเราไปลองเปิดตู้พวกแบบตู้สายว่องไวเผื่อมันจะได้ฮอกกี้บ้างในนี้ก็มีตัวกันบินเยอะเลยใครที่ขาดเหลือตัวกันบินก็มาเปิดกันได้มาลุ้นกันว่าสายว่องไวมันจะออกหรือเปล่าโอ้โหสาวน้อยคีย์บอร์ดแต่อย่างน้อยสายว่องไวมันก็ยังมีตัวที่น่าใช้อยู่อะนี่ไงเทพแอลิสที่เราต้องการคือเอาไปเล่นในด่านอื่นนี่ไงบัตเตดโอ้โหได้ตัวดีๆแล้ว ได้ตัว late guild ดีๆสักตัวหนึ่งแล้วตอนนี้มาหน่อยนักชิมไทเกอร์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสาวน้อยคีย์บอร์ดตัวนั้นน่าจะเป็นสายไหวพริบอ่ะเราจะแยกเปิดบ้างเพราะว่าผมเปิดตู้เดิมจำเจมันก็ไม่ได้อะไรเลยมา ตู้อื่นมันอาจจะได้ดีกว่านั้นก็ได้นี่ได้ช่างทำหมวกมาด้วยแต่ตัวนี้เปราะบางไปนิดนึงนี่ไงตัวคีย์หลักตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าใช้งานได้แบบระยะยาวแน่นอนถึงแม้ว่าจะเปราะบางแต่ว่าในเรื่องของการ stun ข้ามลึกตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่น่าใช้อยู่ใครที่อยากจะเอามาเล่นก็สามารถเอามาเล่นได้ในเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบตัวนี้เก่งมากๆเลยดาวินชีนี่ไงโอ้โหได้แล้วตัวมหันตภัยร้ายของวงการเกม บอกเลยว่า Ranger ใครที่แบบมีเกียร์โดนแน่นอนเกียร์อัปเกรดท่าแสงเกียร์วิ่งตัวนี้สามารถก๊อปมาได้หมดเลยเป็นตัว โอ พี จัดๆเลยผมเจอมานี่แบบโอ้โหหัวร้อนมากๆเจอคู่กับตัว reset คือแทบไม่ต้องเล่นด้วยซ้ำอ่ะโทรศัพท์ค้างโทรศัพท์กระตุกคือเจอมาหมดแล้วกับตัวนี้มาไปลุ้นกันต่อเลยละกันโอ้โหดาวินชีเบิ้ลสอง โอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆผมเพิ่งชมมันไปมันให้ผมตัวที่สองมาเลยโอ้โห ช่างทำหมวกมาอีกแล้ว เหลือจะเชื่อจริงๆนี่ไงแดนโอ้โหนี่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้มือใหม่เล่นเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้มีความสามารถเพิ่มแรง หนึ่งพัน หน่วยแล้วก็เป็นตัว damage ธาตุไฟได้ด้วยตัวนี้ถือว่าแจ่มมากๆเลยสำหรับใครที่ไม่มี damage ธาตุไฟใช้ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันหรือดูร้อนตัวย่อยทิ้งแล้วพวกนี้ไม่ค่อยได้ใช้แหละรอบนี้เราได้ตัวซ้ำๆมาเยอะมากๆรอบนี้โอ้โหได้มาเยอะจริงๆมาเราไปเปิดตู้สายพลังกันบ้างเผื่อเราจะได้อัศวินแสงมา ขอหน่อยอัศวินโอ้โหเด็กประถม ได้มนุษย์ต่างดาวอัศวินชั้นสูงรถขนแตงโมโอ้โหแต่ละตัว เป็นตัวแบบเจนเก่าๆหมดเลยแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยสำหรับตัวพวกนี้โอ้โหชุดดำมาอีกแล้วเกือบหมดแล้วไหมรอบสุดท้ายขอหน่อยลูกโป่งโอ้โห ไม่ได้ตัวดีๆเลยผมกะว่าจะมาเปิดตามล่าเจ้าตัวของเราอัศวินแสงที่ไหนได้ไม่ได้อะไรเลย ผมคิดว่ามันต้องได้บ้างแหละเพราะว่าเปิดมาก็เยอะแล้วยังไม่เห็นวี่แววของตัวหน้าตู้เลยมาอัศวินแสงมาหน่อย ขอหน่อยเถอะถ้าได้มาผมก็ปั้นอยู่แล้วเพราะว่ายังไงมันก็ยังเป็นตัวที่ combo เก่งอยู่ ถึงแม้ว่าความถึกมันอาจจะไม่ได้แบบถึกมากมายอะไรขนาดนั้นแต่ก็มันยังเป็นตัวที่ยังน่าใช้งานอยู่มากๆสำหรับเจ้าตัวของอัศวินแสงมาโอ้โหชุดดำคือมาเยอะมากๆมังกรมาอีกแล้วรอบนี้ก็ถือว่า ไม่ค่อยแย่สักเท่าไหร่มาขอหน่อยเถอะตัวดีๆอ่ะผมขอหน่อยมากุโลมอีกแล้วโอ้โหหรือว่าผมต้องไปเปิดตู้อื่นบ้างนี่ไงมังกรมาอย่างเยอะเลยแปดปีก็มาโอ้โหแต่ละตัว คือไม่เห็นแบบแสงมืดเลยผมก็อยากจะได้แสงมืดเหมือนกันมาเราไปเปิดตู้แบบพวกแบบสายว่องไวบ้างเผื่อจะได้ตัวที่มันลดหลบลดต้านเข้ามาใช้ในทีมบ้างโอ้โหมอเตอร์โบ๊ทมาแต่ไกลเลย แต่ละตัวคือผมแทบจะไม่เห็นแบบแววเลยนี่ไงอลิเชเตอร์ตัวนี้ถือว่าดีเลยใครที่เล่นสายการบินอยู่ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันผมคิดว่าผมน่าจะปั้นมาเล่นคู่กับตัวบินดุนี่ไงสาวน้อยสโนว์บอร์ดตัวนี้แหละที่ผมต้องการคือตัวนี้เอาไป raid บอสกิลเก่งมากๆแล้วก็เอาไปเล่นบอสด่านหอคอยคือผ่านได้ง่ายเหมือนกันตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลดหลบลดต้านเยอะแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆนี่ไงสเลดซันลี่อีกแล้วโอ้โหแต่ละตัวคือได้แต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยสำหรับตู้สายว่องไวผมว่าน่าเปิดมากๆอะไม่ถ้ามันไม่ติดตรงที่ว่ามันเป็นตัวฮอกกี้ผมเปิดไปแล้วแหละมาเรามาลุ้นกันที่ตู้สายพลังกันต่อเลยละกันเผื่อได้อัศวินแสงมาหน่อย ไม่ได้เลยโอ้โหมันได้แต่ตัวพวกนี้แหละที่ผมไม่ค่อยชอบส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่อัพเอาห้ารูบี้ผมก็เอาไปย่อยทิ้งหมดแล้ว แต่ยังดีแหละบาง ไอ ดี ผมก็ต้องการตัวพวกแบบนี้อยู่เพราะว่าผมก็จะเอาเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดนั่นเอง อ่ะไม่เป็นไร ผมคิดว่าผมไม่น่าจะเปิดตู้แบบอัศวินแสงละผมรู้สึกมันเกลือเกินไปเดี๋ยวเราไปเปิดพวกแบบหุ่นไล่กาพวกนี้ดีกว่าอย่างน้อยก็ตู้สายไหวพริบมันก็ยังมีตัวดีใช้อยู่ผมก็ไม่รู้ว่าตู้สายนี้มันจะมีตัวไหนบ้างที่พอเล่นได้ ก็หลักๆที่ผมรู้ก็น่าจะมีพวกเห็ดพิษกับดาวินชีแหละที่มันยังพอเล่นได้อยู่ตัวอื่นๆก็ มันเป็นตัวที่ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นี่ไงตัวเจนใหม่มาแล้วลูกสาวมหาเศรษฐีโอ้โหตัวนี้เก่ากึกเลยนี่ไงแอลลี่ก็ยังเป็นตัวที่น่าเล่นอยู่แต่ว่าปัญหาคือเรนเจอร์ตัวนี้มันเปราะบางมากๆคือเดินไปมดกัดทีนึงก็ตายแล้วตัวนี้มันบางชนิดที่ว่าโดนเฉี่ยวก็เป็นล้มได้เลยตัวนี้อะเราไปเปิดตู้สายว่องไวกันบ้างเลยดีกว่าเผื่อจะได้เรนเจอร์สาวน้อยอ่าสโนว์บอร์ดเพราะว่าผมอยากได้เหมือนกันโอ้โหอัศวินอัศวินหมากลุกตัวนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเป็นตัวกันบินที่ผมบอกได้เลยว่าลีกตำนานก็ใช้กันตึมเหมือนกันสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้เป็นตัวที่มองข้ามไม่ได้เลยโอ้โหดารุมะไม่เอาตัวนี้มันเก่าเกินไปแล้วนี่ไงหมวกแดงมาแต่ไกล ก็ยังเป็นตัวที่น่าเล่นอยู่แหละสำหรับหมวกแดงโอ้โหแต่ละตัวนี่ไงอลิเชเตอร์มาแล้ว หรือว่า ไอ ดี ของผมต้องหันไปเล่นสายการบินถ้าเล่นสายการบินผมบอกเลยว่าเกิดแน่นอนแต่มันต้องได้บ้างแหละตัวที่มันเป็นความสามารถ barrier สมบูรณ์แบบโอ้โหคือมันไม่มีเลยหรือเปล่าเนี่ยตู้นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้ใส่ตู้มาหรือเปล่าสำหรับความสามารถ barrier สมบูรณ์แบบหมาหน่อยมันจะมีหรือเปล่าโอ้โห ไม่ใช่มือคีย์บอร์ดผมอยากได้สโนว์บอร์ด โอ้โหหมากลุกมาตัวที่สองแล้วผมว่า ไอ ดี ของผมที่ไม่มีการบินก็น่าจะมาเปิดตู้นี้แหละนี่ได้รถไฟด่วนมาอีกแล้วแต่ว่าผมแนะนำอลิเชเตอร์ดีกว่าเพราะว่าตัวนั้นมันมี buff ความเร็วการเคลื่อนที่ด้วยตัวนี้มันปัญหามันเยอะก็เลยไม่ค่อยแนะนำมา ขอหน่อยสโนว์บอร์ดสโนว์บอร์ดโอ้โหดารุมะสเลดมาอีกแล้วสเลดคือมาเยอะมากๆนี่ไงข้าวห่อสาหร่ายแซลลี่นานๆทีจะเจอตัวแปลกๆผมเปิดมาก็เยอะเพิ่งออกแค่ตัวเดียวแต่ตัวบินคือออกมาเยอะมากๆนี่ซาเซนมูนเริ่มออกแล้วโอ้โหดารุมะตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ตัวกันบินก็ออกมาเยอะเกิน โอ้โห คือออกมาเยอะจริงๆแหละผมเข้าใจแหละใครที่เปิดได้โอ้โหนี่ไงผมเพิ่งพูดไปตัวเกมก็ล่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ไงล่มแล้วโอ้โหเปิดต่อได้หรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันจะเป็นแบบนี้ตั๋วผมหายแน่นอนแหละนี่ไงเรียบร้อยตั๋วหายด้วย เปิดไปเปิดมาตั๋วกาชาผมหายหมดเลยมาเรายำรวมตู้ดีกว่าเปิดไปมั่วๆแบบนี้แหละเผื่อมันจะได้เรนเจอร์ตัวดีๆกับเขานี่ไงเทพสุด โอ้โหถาดยาไม้มีอีกแล้วนี่ไงหมาป่าโอ้โหได้แต่ตัวแบบ ยุคสมัยแบบซีซั่นสามพวกนี้เลยตัวเก่าๆทั้งนั้นโอ้โหตัวบินก็แทบไม่ได้ใช้นี่ไงชาละวันมาแล้ว โอ้โหมันก็ยังมีตัวที่น่าเล่นอยู่แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะเปิดไม่ค่อยได้กันผมว่าในตู้นี้มันน่าจะมีตัวดีๆแหละแต่ว่าผมไม่ได้แบบตัวที่มันเป็นความสามารถ barrier เลย มันไม่มีหรือเปล่าในตู้นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้ใส่มาหรือเปล่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรนเจอร์ตัวเก่าๆล้วนเลยก็จะมีบางตัวที่พอเล่นได้แหละแต่ส่วนใหญ่ก็เอาไปย่อยทิ้งได้เลยตัวพวกนี้ไม่ค่อยได้เล่นนี่ไงลูกสาวมหาเศรษฐี โอ้โห ตัวเกลือมาเยอะเกินรอบนี้มาเราไปเปิดสายว่องไวบ้างดีกว่า เหลืองบอีกไม่เยอะแล้วโอ้โหเปิดไปก็นี่ไงคนตัดไม้ตัวแปลกๆเริ่มออกมาแล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะนี่สโนว์บอร์ดตัวที่ผมต้องการได้มาแล้วตัว late guild ชั้นดีเลยตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปปั้นด้วยโอ้โหไม่เอาแล้วคนตัดไม้นี่ไงเพิ่งพูดว่าดีก็ให้มาตัวที่สองเลย โอ้โหได้ตัวซ้ำโอ้โหตัวที่สาม โอ้โหรอบหน้าผมไม่ชมแล้วยิ่งชมมันยิ่งเหลิงคือออกมาเยอะเกิน โอ้โหแบ่งออกตัวอื่นก็ได้โอ้โหรอบนี้ได้สโนว์บอร์ดมาสามตัวตัวบินมีอีกสองตัวกันบินมีอีกสองตัวคือเซตนี้คือเล่นได้เลยอะมาลุ้นกันต่อเผื่อจะได้ตัวแปลกๆกัน กันบ้างมาโอ้โหเผื่อได้ซาลี่สิงโต ก็ยังเป็นตัวที่น่าเล่นอยู่อะแซงซาลี่สิงโตอะมาหน่อย เปิดไปก็ไม่เห็นแบบ ไม่เห็นตัวดีๆเลยโอ้โหมักโล่มาแล้ว ได้ตัวบินตะกี้บวกกับมากุโร่คือผมเล่นสายการบินได้เลยอะคือตั้งแต่ที่ผมเปิดมาคือไม่เห็น Ranger แสงมืดเลยงบที่ผมเตรียมมาก็ไม่ใช่น้อยๆอะผมเตรียมมาอย่างเยอะเลยแต่ก็ไม่ได้แบบแสงมืดหน้าตู้เลยสักตัวส่วนใหญ่ที่ผมเปิดได้ก็จะเป็น Ranger ตัวพวกแบบย่อยทิ้งไม่ก็เป็นตัวที่พอใช้งานได้ในระดับหนึ่งโอ้โห ผมขอในเถอะแสงมืดหน้าตู้มันมีจริงหรือเปล่าเนี่ยอย่างที่คนดูคอมเมนต์บอกผมเลยว่ามันเปิดเยอะเหมือนกันแหละคนดูเปิดเยอะมากๆแต่ว่ามันไม่ออกเลยผมเข้าใจแล้วแหละ feel นั้นมันต้องดวงดีจริงๆแหละผมว่าถึงจะเปิดได้อะคือถ้าแบบไม่ค่อยมีดวงผมบอกเลยว่าหนักจริงๆเหมือนเราเปิดเพื่อเอาไปย่อยทิ้งเท่านั้นน่ะโอ้โห ไม่ต้องคาดหวังอะไรทีเดียวผมเปิดมาคือถึงแม้มันจะได้ Ranger ตัวดีแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยได้เล่นนะมาหน่อยขอหน่อยเถอะมันต้องได้สักตัวแล้วไหมโอ้โห ผมว่าไม่น่าจะมีโอกาสเปิดได้แล้วแหละโอ้โหแต่ละตัวคือผมเปิดมาก็เยอะแต่ไม่ได้อะไรเลยโอ้โหยังเยอะเลยผมเปิดมารอบนี้ไม่ใช่น้อยๆแต่ก็ไม่ได้เลยโอ้โหนี่ไงแต่ละตัวที่เปิดได้ก็มันยังพอเล่นได้แหละแต่มันไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการไงประเด็นคือตัวที่ผมต้องการคือตัวหน้าตู้ไงตัวหน้าตู้ตัวนี้อ่ะตัวอัศวินตัวนี้อ่ะ โอ้โหให้ผมก็ไม่ได้อะไรจะขนาดนั้นจะงกไว้ไหนตัวเกม เอาล่ะผมคิดว่าผมไม่น่าจะเปิดแล้วแหละก็น่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่าผมเปิดไปเยอะเหมือนกันก็ไม่ได้ Ranger ตัวดีเลยแสงมืดก็ยังไม่ออกคือผมเปิดไปเกือบ สองพัน ตั๋วเลยมันเยอะมากๆโอ้โหบอกเลยว่ารอบนี้ถือว่าแจกยากเอาเรื่องเหมือนกันสำหรับคนที่เปิดได้ก็ดีใจด้วยละกันเพราะว่ามันออกยากจริงๆและที่สำคัญเลยใครที่อยากจะตามล่า Ranger หรือว่ายังอยากจะได้เกียร์อยู่ผมขอแนะนำเป็นร้านเจนะค้า Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายก็เปิดมานานกว่าหกปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่เป็นสายจัดแพ็กเกจหรือว่าอยากจะจัดแพ็กเกจไหนเป็นพิเศษก็สามารถแคปรูปเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจนะค้า Top Up Center ได้เลยหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone อยู่อยากจะเติมแพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายปีก็สามารถไปเติมมาได้ที่ร้านเจนะค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับและที่สำคัญเลยตัวในเดือนนี้บอกได้เลยว่าเก่งมากๆใครที่อยากจะประหยัดงบก็ไปเติมมาได้ที่ร้านเจน้ำกันได้เลยโอ้โหคือเป็นตัวที่เก่งมากๆผมบอกเลยว่าผมต้องเอาให้ได้อะสำหรับตัวในเดือนนี้สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ